สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ดาขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ทักทายใคร ขอบคุณ คนใจร้ายด้วยนะคะ ที่มาส่งลงไลค์ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เที่ยงพอดี อ่ะ ก็เลยเสียงเงียบ ตอนเช้ามาถึงเที่ยงเที่ยง อ่าเขาซ่อมบ้าน ดาไม่ได้เปิดเสียง ไม่ได้เปิดเสียงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละ พอดาไลฟ์เก็บชั่วโมงเนาะ ได้ทักทายเพื่อนตอนแรกๆ ช่วงแรกๆ ที่ขึ้นไลฟ์เมื่อคืนนี้ พอดีตื่นเช้ามา ว่าจะเปิดเสียงคุยกับเพื่อน คุยไม่ได้เสียงดังมาก เพราะว่าคนข้างบ้านเขา สร้างบ้านใหม่ ติดกับบ้านเรานี่แหละ เสียงมันดังมาก ก็เลยไม่ได้คุยก็เลยปิดยาว ปิดเสียงยาวเลย ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเยี่ยมดา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณนะคะ คนแรกที่เข้ามา ขอบคุณคุณอ๊อฟพัชจิลา ขอบคุณคุณอ๊อฟพัชจิลาด้วยนะคะ คนที่สองบ่าวเลย ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมดา ขอบคุณนะคะ คนที่สามคุณรัตนาพร ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมดา คนที่สี่คุณเฟรมแสงตะวัน ขอบคุณนะคะ คือคุณน้อยแสงตะวันนี่เอง คนที่ห้า คุณอนุชิต ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมดา ที่มาให้กำลังใจดา ขอบคุณนะคะ คุณพัชรคนที่หกคุณพัทรสอนขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมดา คนที่เจ็ด อ่า อะไร เก้าจ่าอีสานขอบคุณนะคะ ที่มาเยี่ยมดา แปด บ่าวแอ บ่าวแอเอ็มสองขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมดา เก้ายุยี่ น้องสาวคนสวย สิบคุณกุ๊ก สายช่าง สิบเอ็ดบ่าวเสง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเยี่ยมดาขอบคุณนะคะ สิบสองชัดเจนมาด้วยใจอยู่ยาวเลยขอบคุณนะคะ คุณออฟพัทิลาก็อยู่ยาวขอบคุณนะคะ สิบสามคุณโอโอภาส ขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมดาขอบคุณนะคะ สิบสี่น้ำใสจริงใจ เอ้ยน้ำใสใจจริงขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเอาไล่ใหม่